นั่นนี่ก็
เริ่มเลย
ไปไป
อาจารย์ก็ไปบอกแค่ ไอ้ที่มึงเป็นจริง ก็พี่แดงกูก็พี่ เฮ้ย ตอนที่เป็น มันคือการยังไง
เลี้ยว
เก้าเก้าเลี้ยวว่าอาจารย์เล่นยิงลงนะ เร็วเกมบอกกูไปป่าเลย
แล้วกลุ่มสามนี่หัวไปไหน
รักคนผ่านแน่แต่เราบอกว่าไปไหนแน่เราก็ไม่ อะไรก็ไม่หวานได้ ไม่ได้ อะไรกัน